สวัสดีค่ะนักธุรกิจที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีข่าวต้องเรียกว่าข่าวดีมากๆเลยนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เรารอคอย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเปิดตัวเนี่ยช้าไปกว่าที่เราคิดประมาณ 2 เดือนด้วยเรื่องของการรอ packaging แล้วก็ พายุนะคะทำให้เรือที่มาส่ง packaging เนี่ยส่งได้ช้า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็อุบไว้นานกันมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นความภูมิใจมากๆของเราในปีนี้ ในการออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ ก็เท้าความนิดนึงนะคะว่าผลิตภัณฑ์ขายดีของเราไม่รู้ลืมเลยนะคะ ก็คือไฮยาพรีซีรั่มที่คุณอ้ำเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา ตัวนี้ขายดีไม่มีตกนะคะ ถามว่าคนที่ใช้ไฮยาพรีซีรั่มตัวแรกเนี่ยจะชอบอะไรนะคะ ก็บอกว่าเขาชอบความชุ่มน้ำแล้วก็ชอบความกระจ่างใสแล้วก็เนื้อเบา ทีนี้เราก็มามีโจทย์คิดกันเหมือนกันว่า คนที่ใช้ไฮยาพรีซีรั่มเนี่ยอายุเนี่ยกว้างมากเลย ตั้งแต่วัยรุ่นเขาก็ชอบนะคะ อายุ 20 30 40 50 ทุกคนใช้หมด แต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในวัยที่จะต้องใช้อะไรที่เข้มข้นมากจริงๆเนี่ยเราจะทำอย่างไรดีนะคะ โดยอาศัยที่คิดว่าเราคิดว่าไฮยาเนี่ยเป็นอะไรที่คนชื่นชอบด้วย และผลลัพธ์ในการใช้เนี่ยมันดีด้วยนะคะ ย้ำนะคะ ตัวเก่าคือไฮยาพรีซีรั่มซึ่งเน้นความกระจ่างใส เน้นความเนียนชุ่มน้ำนะคะ ก็มาถึงการที่เราก็เลยพัฒนาสูตรกันขึ้นมานะคะโดยการประสานของฝ่ายการตลาดกับทางโรงงานนะคะว่าเราจะทำอะไรที่มันเข้มข้นมากๆได้ไหม แต่ว่ายังมีไฮยาและมีไฮยาในปริมาณที่มากขึ้นเยอะๆนะคะ ก็คือที่มาของขวดนี้ค่ะที่หมอบอกว่าเป็นข่าวดีของพวกเราในปีนี้ และตัวหมอเองก็ใช้เป็นขวดที่ 2 แล้วนะคะ ใช้โดยไม่ใช่ขวดจริงอะค่ะ ใช้ขวดที่เป็นขวดทดลองนะคะไฮยา Super Concentrate serum ตัวนี้เนี่ยมีข้อดีอย่างไร ข้อแรกเนี่ยเรายังใช้ไฮยาเป็นตัวนำแต่ใช้ในปริมาณที่เยอะกว่าไฮยาพรีซีรั่มค่อนข้างมากนะคะ อันนี้คงจะเน้นคนที่มีอายุ 30 กว่าปีขึ้นไปนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังเติมหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่าช่วยในเรื่องของความโครงสร้างของผิวที่แข็งแรง เช่นเพปไทด์นะคะ เติมเซรามายซึ่งต้องเรียกว่าเป็นวัตถุดิบที่มีมูลค่าสูงมาก แล้วก็ล็อกน้ำเอาไว้นะคะ เติมเบต้ากลูแคนที่ลดการอักเสบขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเองหมอก็บอกว่าหมอไม่ได้ลืมตัวเดิมนะคะ เราใช้ไฮยาพรีซีรั่มก่อน แล้วก็มาใช้ไฮยา Super Concentrate ซีรั่มตัวนี้นะคะ แล้วออกมาเนี่ยต้องเรียกว่าความที่มันออกช้าค่ะเลยทำให้เราเนี่ยมีอาสาสมัครมาลองเนี่ยได้มากขึ้นเป็นร้อยๆคน แล้วทุกคนบอกเลยว่าโอ๊ยมันว้าวมากเลยนะคะ มันว้าวจริงๆ ว้าวแบบไม่ได้โม้ไม่ต้องพูดอะไรมากเอาไปใช้แล้วรู้เลยนะคะ เวลาใช้นะคะก็คือเราใช้ไฮยาพรีซีรั่มเหมือนเดิมไฮยาพรีซีรั่มเวลาเราเปิดขวดเนี่ยเราจะหมุนเกลียวขวดแล้วก็บีบขึ้นมานะคะ1หลอดหยดแล้วเราก็ใช้ใช่ไหมคะนี่ทุกท่านคุ้นอยู่แล้ว แต่ขวดอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เขากำลังฮิตกันในโลกใบนี้นะคะ เราจะไม่หมุนขวดนะคะ เราจะกด มีปุ่มตรงกลางนิดนึงนะคะ กดที่ปุ่มพอกดปุ๊บดึงขึ้นเลยค่ะ มันจะหลุดขึ้นมา แล้วเราก็บีบขึ้นมา1หลอดหยดนะคะ บีบใส่มือ แล้วเวลาที่เราจะปิดขวด เราไม่ต้องหมุนเกลียวเช่นกันนะคะ กดให้มันดังกรึ๊บ เป็นอันว่าจบนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ด้วยกันนะคะอาจารย์เอบอกว่าข้อดีแล้วก็เป็นจุดขายก็คือคำว่าเสริมเติมแล้วก็ล็อกนะคะเสริมก็คือว่าเสริมโครงสร้างที่แข็งแรงให้กับผิวเติมก็คือเติมความชุ่มชื้นนะคะและขณะเดียวกันก็ล็อกไม่ให้ความชุ่มชื้นเนี่ยมันสูญหายไปไหนนะคะตรงนี้หมอคิดว่า ถึงจะออกช้าไปนิดนึงนะคะแต่ก็ประมาณปลายเดือนตุลาคมเชื่อว่าทุกๆสาขาก็จะมีนะคะอยากให้นักธุรกิจทุกท่านลองและอย่าทิ้งตัวเก่านะคะใช้คู่กันค่ะใช้คู่กันแล้วจะเห็นเลยว่าความว้าวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับผิวหน้าแล้วเราจะดูเด็กขึ้นขาวขึ้นหน้าขาวกระจ่างใสตัวนี้เขาเน้นความขาวกระจ่างใสและตัวนี้เขาก็เน้นความเข้มข้นลดเลือนริ้วรอยนะคะแล้วก็ความอิ่มฟูแล้วก็ชุ่มน้ำด้วยนะคะ ใช้มาแล้วก็เลยอยากจะ พูดเองนะคะเพราะว่ามันมีความรู้สึกในใจว่าครั้งหนึ่งเนี่ยหมอเคยประทับใจ astaxanthin กระทั่งหมอเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาที่ท่านได้เห็นนะคะผลิตภัณฑ์ทุกตัวของกิฟฟารีนดีหมดแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยหมอก็คุยกับอาจารย์เอกนะว่ามันจะซ้ำกับตัวเก่าไหมอาจารย์เอกบอกว่ามันไม่ซ้ำหรอกเพราะว่ากลุ่มอายุก็ได้แล้วก็ ต้องเรียกว่าผลลัพธ์ก็ถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนที่เกี่ยวพันกันแต่ก็มีบางส่วนที่เติมขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนใช้2ขวดดังนั้นก็เลยจะฝากข่าวดีและหมอก็เชื่อว่าทุกท่านจะทำงานได้ง่ายขึ้นสนุกขึ้นกับ HYA Super Concentrate serum ตัวนี้ค่ะสวัสดีค่ะ